สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาทำอาหารญี่ปุ่นครับ ข้าวราดแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึ ชื่อดูหรูนะครับ แต่จริงๆวิธีการทำไม่ยากเลยนะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ เนื้อหมูที่ใช้นะครับ ล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นสันนอกนะครับ หั่นความหนาประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ โดยประมาณ นี่นะครับ สองชิ้น เราก็เริ่มจากการมาทุบหมูก่อน เราใช้ด้านสันที่ไม่คมนะครับ ทุบนะครับ โอเค ทุบให้ได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะทุบทั้งสองชิ้นเลยนะครับ หมูที่ทุบนะครับ เราจะมาปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ก็โรยเกลือไปทั่วๆนะครับ ทั้งสองชิ้นเลย เสร็จแล้วก็โรยด้วยพริกไทยนะครับ โรยไปทั่วๆ เพิ่มความหอมนะครับ สำหรับใครที่จะทำให้เด็กๆที่บ้านทานก็อาจจะไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้นะครับ เราก็นะครับทาพริกไทยทั้งสองฝั่งเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้สัก ยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำซุปปลาโอก่อนนะครับ ก็ใส่น้ำลงไป จุดเตาเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วผมก็ใส่ปลาโอแห้งลงไปเลยนะครับ วันนี้มีแต่เป็นแบบปลาโอฝอยๆแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะต้มประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ไฟกลางไม่ต้องแรงมาก ตอนนี้ผมก็ต้มมาครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากรอง เอาแต่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมผัดเครื่องกันก่อนนะครับ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะนะครับ รอกระทะร้อนก่อนนะ ตอนนี้นะกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัด เราจะผัดหอมใหญ่ให้หอมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราผัดหอมมีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับ ผมก็ใส่หมูลงไปเลย อันนี้ผมจะใช้เป็นสันคอนะครับ แล้วเราก็จะผัดให้หมูสุกเลย ตอนนี้หมูสุกแล้วนะครับ ผมก็นำหอมใหญ่ผัดหมูเนี่ยเทใส่หม้อเลย แล้วก็ยกขึ้นเตาเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็ใส่ในส่วนของมันฝรั่งลงไปเลยนะครับ ตามด้วยแอปเปิล แครอทนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยโชยุนะครับ แกงกะหรี่ก้อนนะครับ ตัวนี้นี่เดี๋ยวเราจะยีให้ละลายนะครับ ตัวนี้จริงๆก็ละลายไม่ยากนะครับ ก็โดนความร้อนก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมละลายในทัพพีก่อนนะครับ มันจะได้ง่ายหน่อย อันนี้เราก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แต่วัตถุดิบสำคัญที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ก็คือ Tasty Fit กะทิธัญพืชนะครับ ดีต่อใจอร่อยไร้กังวลนะครับ ตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอล ได้รับการรับรองว่าเป็นอาหารไทยหัวใจดีด้วยนะครับ มีส่วนช่วยให้คอเลสเตอรอลรวมในร่างกายลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีวิตามิน อี สูง แล้วก็สามารถทำเมนูกะทิได้หลากหลาย เหมือนกะทิทั่วไปเลยนะครับ ทั้งของคาวและของหวาน และที่สำคัญนะครับ ไม่มีสารก่อให้เกิดภูมิแพ้ทั้ง แปด ชนิดด้วย ต่อไปเรามาเตรียม tongkatsu กันนะครับ ตอนนี้ก็หมักมาครบเวลาแล้วนะ ผมนำหมูนะครับมาคลุกกับแป้งขนมปังนะครับ คลุกให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้พักไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ตีไข่ให้แตกนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำหมูที่ชุบแป้งนะครับ มาชุบไข่แบบนี้เลยนะครับ ชุบให้ทั่วเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังเลย เราก็พักหมูไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาอีกชิ้นมาชุบเลย ชุบไข่ให้ทั่วนะครับ ทั่วแล้วก็เอาไปคลุกกับแป้งขนมปังเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งกระทะทอดกัน ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ก็นำหมูลงทอดเลย เราใช้ไฟกลางนะครับ หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ก่อนทอดรอบต่อไปนะครับ ให้เราตักเศษขนมปังก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวราดแกงกะหรี่หมูทอด tongkatsu นะครับ สูตรนี้บอกแล้วนะครับว่าเป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนดีกว่านะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ตอนปรุงนี่ไม่ได้ชิมเลยทีเดียว ชิมกับข้าวเลยแล้วกัน อืม แกงกะหรี่อร่อยมากๆเลยนะครับ มีความหอมของแกงกะหรี่นะครับ แล้วก็มีความมันเพิ่มขึ้น ผมใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไป เทสตี้ฟิตกะทิธัญพืชนะครับ เดี๋ยวขอหมู tongkatsu หน่อยนะกัน เดี๋ยวมันจะไม่ครบองค์ประชุม นี่ อืม อืม มีความนุ่ม กรอบนอกนุ่มในนะครับ หอมอร่อยมากๆ กินกับแกงกะหรี่เข้ากันมากเลยนี่ อืม อร่อยมากๆ สำหรับสูตรนี้นะครับ ผมใช้ เทสตี้ฟิต กะทิธัญพืชนะครับ ดีต่อใจอร่อยไร้กังวล ดีต่อใจไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ ได้รับการรับรองว่าเป็นอาหารไทยหัวใจดีด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลรวมในร่างกาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารก่อให้เกิดภูมิแพ้ทั้ง แปด ชนิดนะครับ มีวิตามินอีสูงที่สำคัญสามารถทำเมนูกะทิได้หลากหลายทั้งข้าวหวานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันหน่อยนะครับว่าสำหรับข้าวราดแกงกะหรี่หมูทอด tongkatsu สูตรนี้ต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับ จะบอกเลยสูตรนี้อร่อยจริงๆนะ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของข้าวราดแกงกะหรี่หมูทอด tongkatsu กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูสองแบบนะครับ แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเองกับแบบร้านค้าร้านอาหารที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับสำหรับข้าวราดแกงกะหรี่หมูทอด tongkatsu นะครับ จะแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกจะเป็นหมูทอด tongkatsu ส่วนที่สองจะเป็นแกงกะหรี่ แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ หลังจากที่คำนวณต้นทุนสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านแล้วนะครับ จะใช้เงินทั้งหมด สี่ร้อยสิบเจ็ดบาทแปดสิบสาม สตางค์นะครับสำหรับตารางคำนวณต้นทุนนี้นะครับ ผมคำนวณอยู่ที่ สิบ จานด้วยกันนะครับต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับร้านอาหารบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนอาหารสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่นะครับ ก็คือค่ายิว ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีค่าแรงนะครับ ซึ่งผมเผื่อเวลาไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนอกจากนี้ก็จะมีอื่นๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด สิบ จาน ต้นทุนต่อจานอยู่ที่ หกสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าเมนูนี้นะ ขายอยู่ที่ร้านอาหารประเภท Fast Casual หรือ Casual Dining นะครับ ต้นทุนอาหารจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สมมุติว่าเวลาเราขายนะครับ ผมขายที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทละกันผมจะได้กำไรต่อจานนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดบาทแปดสิบสตางค์สำหรับเมนูนี้นะครับ ถ้าหากไปขายตามร้านประเภท à la carte นะครับ ซึ่งต้นทุนของอาหารเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ วิธีการเราก็อาจจะลดขนาดของอาหารลงนะครับ ลดพอชั่นให้เล็กลงนะครับ เราก็จะได้จำนวนจานที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วต้นทุนของเราก็จะลดลงด้วย เราก็จะสามารถขายในราคาที่ต่ำลงได้นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ข้าวราดแกงกะหรี่หมูทอด tongkatsu เป็นเมนูที่ขั้นตอนหรือวัตถุดิบอาจจะเยอะแต่ทำไม่ยากนะครับ แล้วก็สำหรับสูตรนี้นะครับ ผมเพิ่มความนัวเข้าไปโดยการใส่ เทสตี้ฟิต กะทิธัญพืชนะครับ จะทำให้แกงกะหรี่ของเรานะครับ มีความหอมมันอร่อยมากยิ่งขึ้น ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ